มีตัวหนังสือลอยมาแบบนี้ หรือแวบมาแบบนี้ แบบนี้ ทำได้ง่ายๆครับผม ไปรับชมกันครับ เริ่มเข้ามาที่ CapCut เลยนะครับผม กดจึ้งเข้าไปเลยนะครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับผม กดบวกเข้าไปเลยครับ เลือกคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับผม เข้ามาหน้านี้นะครับ ลบส่วนที่ไม่เอาออกเลยนะครับผม โลโก้ลบทิ้งไปเลยนะครับ ปรับแสงนิดหน่อยนะครับผม มาที่ปรับแก้นะครับ เพิ่มเงา เพิ่มให้สว่างนิดนึงนะครับผม มาที่ข้อความนะครับผมปึ๊บเพิ่มข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ ทำให้ ข้อความ ลอย เข้ามา มาที่เอฟเฟกต์นะครับผม เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการเลยนะครับอของผมจะเอาประมาณนี้ ชึบ ถ้าเราจะให้ลอยจากซ้ายไปขวานะครับผม กดโอเคนะครับ สังเกตดูที่ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมใต้รูปตรงนี้นะครับเนี่ย เรากดบวกเข้าไป ตรงแถบข้อความนะครับ เราก็เลื่อนมา ชืดประมาณนี้นะครับ หรือเลื่อนหายไปเลยก็ได้นะครับผม ชืด อ่าโอเคนะครับ ครับผม แล้วก็มาเพิ่มข้อความอีกแล้วก็พิมพ์ไปอีกนะครับ ลอยมาแบบนี้ มาที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้เลยนะครับอ่า ผมจะเอาแบบนี้ชัดหน่อย ทำเหมือนเดิมครับผม จิ้มไปตรงที่ข้อความที่เราพิมพ์ไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อน เลื่อนมา สุดเลยก็ได้นะครับ อ่า เรา ทำให้ลอยสุดเลย โอเคนะครับ มันก็จะลอยจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ อ่าเราก็บวกข้อความไปอีก หรือแบบนี้ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ใหม่นะครับผม เอาตามใจชอบได้เลยนะครับ เราสามารถทำให้ลอยไปทางไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็กดบวกเหมือนเดิมนะครับ เอาลอยมาฝั่งนี้ก็ได้ เลื่อนเลื่อนไปก่อนแล้วก็ ลากตัวหนังสือตามแบบนี้นะครับผม แค่นี้เราก็ Import ออกไปใช้ อ่า เซฟบันทึกออกไปใช้ได้เลยนะครับผม ง่ายๆครับ ถ้าชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณมากๆครับ